โอ้ย โอ้ย ยุงหลายค่ะ มาเด้อค่ะ สวัสดีหลายๆ สิพามาเบิ่งกอไผ่นั่น อันนั้นบ่เอาบ่ อันน้อยๆ ยาวๆ น่ะ แก่ๆ อยู่กลาง ถีบเอาเลยค่ะ
เอาว่าหมา
ช่างหมานะคะ นี่คือหน่อไผ่ของเพี้ยนนะคะ โอ้ หน่อนี้ยาวมากเลย เนี่ย หน่อใหญ่มันสูงแล้ว มาเอาหน่อไม้ไปแกง อู้หู ได้ติ มันคือสิใหญ่แท้ แข็งบ่ โอ้ แบบเอามาดูใกล้ๆ เลยสิ เอามาให้ดูเลย บังหน้าเลยค่ะ เอาไปเทียบหน้าหน่อย พูนน่ะ บังหน้าเลยค่ะ หน่อไผ่ เปิด
เอาอยู่บ้าน เอา
เอาใส่ ใส่ ใส่ ตอนเดียวพอเล่นปะ
เอาอยู่ดิ
ข้อเดียวพอเลยจ้ะ ข้อเดียวนี่ไง จ้ะ เออ เอา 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 เขาก็เอาไปแกงให้มันละ เอาลวกไว้ จังไดเขาก็มาเอาแล้ว โอ้ย อย่าหยุมหัวกันเถอะค่ะ นั่น นั่น นั่นก็มี นั่น นั่น นั่นน่ะ ข้างในอวบๆ
เอาหน่ออื่นมาเลย
เออ ไปเอา
แต่ว่าที่เอานี่มันแทรกแซงคือเนาะ
เออ โอ้ย อย่าหยุมหัวกันค่ะ หยุมหัวกันค่ะ โอ้ย ไม้ไผ่หวงต้นไผ่ เบิ่งค่ะ เบิ่งเด้อ โอ้ย บ่ได้ มันแข็งโพดไหมคะ โอ้ย ป้ายางนะคะ เพิ่นเลี้ยงหมู
เดินดีๆ นะ
ไป เดินดีๆ เหยียบหัวน้อง น้องเล็ก น้องเล็กผู้มีหางยาว
สิมันต้มได้เลย
ก็ไป โอ้ย มันต้มได้ ผู้ต้ม ยุงหลายค่ะ เว้ย ยุงหลายเด้อ บ่อยากตายย้อนยุงเด้อ สวนยางนะคะเนาะ เพิ่นกรีดยางไว้เนี่ย เห็นบ่ ขาวตะเปาะตะแปะ
ไปดูลูกหมูน่ารัก
ยางทั้งนั้นเลย นี่สวนยางนะคะ สวนยางเพิ่นของหมู่ค่ะ คนนี้เอื้อยแม่ ทั้งพุ่นแม่ พอแล้วติ ว่ามันเจียวอีก <laughs> โอ้ยเนาะค่ะ มาเอาหน่อไผ่ บรรยากาศของเราก็จะอย่างนี้แหละ แล้วก็เดินจื้นซะหน่อยนะคะ เรื่อยก็สิหาเอาไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ย จบคลิปนี้โดยเท่านี้เนาะค่ะเนาะ